มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นบ่ายของวันจันทร์นะฮะ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคมครับ เราก็จะไปเริ่มต้นข่าวที่สบายๆก่อนนะครับ แต่ฟังแล้วอาจจะไม่สบายครับ ข่าวสบายๆแต่ว่าฟังแล้วอาจจะไม่สบาย แต่ก่อนนี้เราเคยจะได้ยินข่าวว่ามีทางด้านมูลนิธิแย่งศพกันนะครับนะฮะ แย่งศพกันถึงขนาดว่ามีการลงไม้ลงมือซึ่งกันและกัน ตอนนี้ปรากฏว่ามีปรากฏการณ์เกิดขึ้นที่อีสานบ้านเฮาครับ แย่งขี้กันทีนี้ครับผมนะครับ แต่ก่อนนี้มีการแย่งศพกันของมูลนิธิต่างๆนะครับ ตอนนี้มาแย่งขี้กันจนขี้กระจายตอนนี้ครับผม เป็นเหตุการณ์ที่เมเนเจอร์ออนไลน์ใช้ภาษาคำว่าทั้งขำทั้งอยากอ้วกครับ รถดูดส้วมแย่งลูกค้ากันเองขับเฉี่ยวชนอีกฝ่ายจนเทกระจาดเหม็นหึงไปทั่วทั้งหมู่บ้านครับ <laughs> ดีหน่อยว่าเกิดขึ้นอยู่ที่อื่นไม่ใช่ได้เกิดขึ้นอยู่ที่อุบลเรานะครับ เกิดขึ้นอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ คอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลหลังเกิดเหตุรถดูดส้วมเฉี่ยวชนกันกลางหมู่บ้านหน้าร้านค้าครับ ขณะที่รถคันหนึ่งกำลังดูดส้วมอยู่ครับ กลับมีรถดูดส้วมอีกคันหนึ่งขับมาเฉี่ยวชน ทำให้เศษสิ่งปฏิกูลตกหล่นเรี่ยราดเต็มถนนครับ ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านเผยสาเหตุเกิดจากเจ้าของรถดูดส้วมเขม่นกันเรื่องตัดราคาค่าบริการครับ โอ้ย เรียกว่าแย่งขี้กันนะพูดง่ายๆนะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าวิทยาบุญตาโลกครับ เป็นนายกอบต.คลองขาม โพสต์ ภาพและก็ข้อความว่านะครับ ได้รับการประสานมาในช่วงบ่ายเกิดเหตุรถดูดส้วม ชนรถดูดส้วมบริเวณกลางหมู่บ้านสี่แยกบ้านหนองแวงฮี หมู่ สิบสอง ทำให้เกิดสิ่งปฏิกูลออกจากถังจึงได้ประสานงานป้องกันอบต.คลองขาม นำรถมาช่วยล้างถนน ขับรถในชุมชน โปรดลดความเร็ว มิฉะนั้นแล้วจะเป็นการกระจายความเหม็นไปทั่วทั้งหมู่บ้านครับ <laughs> ทั้งนี้หลังจากได้โพสต์ข้อความก็มีภาพผู้เข้ามากดไลค์และก็แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์ในอารมณ์แบบขบขันเฮฮานะฮะ อย่างเช่นเลขออก สิบสอง สนอนะครับนะฮะ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันนะฮะ เลขออก สิบสอง สนอ หนอนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เกิดจากการมุงดูอย่างล้นหลามของแมลงวันนะฮะ และก็มีแย่งลูกค้ากันนะคะ <laughs> นี่คือหมานแท้ท่านนายกสั่งหากินพ่อกันนอกท่าน ว่ามันมีแต่กูไพ่นะฮะ สรุปแล้วขี้แตกใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็มีโวยอยู่นะครับ รถถังกับรถถังชนกันอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้รถขี้กับรถขี้ชนกันนะครับ เหม็นไปทั้งหมู่บ้านครับ ภาพกีฬามันๆ แล้วก็เหม็นบ่อคลองขามตานินะฮะ นี่ก็เป็นข้อความที่เม้นกัน เรียกว่าด้วยอารมณ์ที่นะฮะ enjoy แล้วครับผมนะฮะ พอได้พูดอย่างนี้ นักข่าวเองก็ไปสอบถามทีนี้ครับไปสอบถามทางด้านนางสาวอนงภูนาพลอยอายุห้าสิบปีนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสองหมู่สิบสองบ้านหนองแวงฮีนะครับเจ้าของร้านค้าที่ใช้บริการดูดส้วมก็เล่าเพิ่มเติมบอกว่าคือมันเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนแล้วล่ะเวลาประมาณบ่ายสองขณะที่รถคันแรกกำลังให้บริการดูดส้วมอยู่จู่ๆก็มีรถดูดส้วมอีกคันหนึ่งขับมาด้านหลังด้วยความเร็วแล้วก็เฉี่ยวชนจนกระจกมองหลังรถคันที่สูบส้วมอยู่นี้แตกหักส่วนรถที่ขับมาเฉี่ยวชน ก็ชนสายสูบส้วมแตกด้วยทำให้น้ำปฏิกรณ์เอ่อน้ำปฏิกูลนี่ไหลทะลักออกมานองบนถนนครับส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปทั่วบริเวณจากนั้นรถดังกล่าวก็ขับขี่ผ่านไปด้วยความเร็วพฤติกรรมที่เห็นเหมือนมีเจตนาจะขับเฉี่ยวชนให้คู่กรณีได้รับความเสียหายครับนี่ดูแล้วเป็นเป็นเจตนาเหมือนกันครับ และก็ต่อมาคนขับรถดูดส้วมคันที่ก่อเหตุซึ่งเป็นหญิงลักษณะคล้ายๆผู้ชายน่าจะเป็นทอมแหละครับผมได้ขับรถย้อนกลับมาเพื่อขอเป็นฝ่ายรับผิดชอบในส่วนของการทำความสะอาดสิ่งที่รถของตนถ่ายเทลงมาโดยมีเจ้าของรถดูดส้วมที่ได้รับความเสียหายซึ่งเป็นหญิงนี่เข้าไปพูดคุยด้วยและก็มีการตอบโต้กันพักหนึ่งแต่ก็ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าฝ่ายหนึ่งอ้างว่าไม่พอใจที่อีกฝ่ายตัดราคาค่าบริการดูดส้วมจึงเกิดการเขม่นและก็ขับรถเฉี่ยวชนดังกล่าวก่อนที่ฝ่ายขับเฉี่ยวชนจะบอกให้ ฝ่ายเสียหายไปรอที่ร้านซ่อมรถในตัวอำเภอยางตลาดครับและทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปทั้งนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งชาวบ้านต่างบอกว่าเหตุการณ์รถดูดส้วมชนรถดูดส้วมดังกล่าวนี้ทั้งเหม็นทั้งหัวเราะจนขี้แตกขี้แตนเลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้ทางด้านเจ้าที่เองก็เลยจำเป็นต้องมีการใช้บริการนะครับขอล้างถนนนะครับ ทางนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าสาเหตุที่ผู้ประกอบการรถดูดส้วมเกิดการเขม่นกันถึงกับตัดสินกันด้วยขับรถเฉี่ยวชนได้รับความเสียหายไม่กลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายพลิกคว่ำหรือว่าเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนชาวบ้านและร้านค้านั้นก็เนื่องจากว่าฝ่ายที่ขับเฉี่ยวชนนี้ไม่พอใจอีกฝ่ายหนึ่งคิดค่าบริการดูดส้วมราคาถูกกว่าตนครับ ในขณะที่ตนเองคิดบ่อละสองร้อยบาทแต่ว่ามาใหม่คนที่มาใหม่นี้คิดราคาบ่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นอกจากนี้ยังถือว่าตัวนี้เป็นเจ้าของถิ่นเพราะว่าให้บริการดูดส้วมในเขตตำบลนี้มายาวนานกว่าสิบปีแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่งเข้ามาในพื้นที่เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับก็เลยไม่พอใจครับ ในขณะที่ทางด้านนายวิทยาบุญตาโลกนะครับนายกอบตคลองขามบอกว่าพื้นที่อบตคลองขวามนี่กว้างใหญ่จำนวนสิบเก้าหมู่บ้านเดิมอบตคลองขวามนี่เคยมีรถบริการสามสิบบาทดูดส้วมทุกบ้านนะครับต่อมารถมีสภาพเก่าประสิทธิภาพการทำงานก็ลดลงจึงอนุญาตให้เอกชนนะครับเข้ามาให้บริการในพื้นที่สามรายชำระค่าใบอนุญาตรายละ ห้าพัน บาทต่อปีให้อิสระในการหาลูกค้าโดยไม่จำกัดโซนรับจ้างคันไหนจะวิ่งหาลูกค้าหมู่บ้านไหนก็สุดแท้แต่จะหาลูกค้าได้มิได้กำหนด ทั้งนี้ได้กำหนดราคารับจ้างบ่อละหนึ่งร้อยบาทเท่ากันหมดโอ้พอหนึ่งร้อยบาทอีกเจ้าหนึ่งไปคิดบ่อละสองร้อยอีกเจ้าหนึ่งไปคิดบ่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นการตัดราคากันครับ ส่วนที่จะรับจากลูกค้าเท่าไหร่กี่มากน้อยอย่างไรขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้รับบริการและก็ผู้ให้บริการแต่ว่าสำคัญว่าตอนนี้คือจะต้องล้างถนนให้สะอาดก่อนเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นครับนี่ฮะนี่กำลังบริการดูดซ่วมอยู่นะฮะ กำลังบริการดูดซ่วมอยู่ อีกฝ่ายหนึ่งก็มาเฉี่ยวชนนะครับทำให้ขี้ ทะลักครับผมนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องมีการขอบริการนะครับรถ ประปานะครับมาล้างถนนครับมาล้างถนนนะฮะ เพื่อทำความสะอาดนะครับเขาเรียกว่างานนี้คือรถขนขี้นะครับชนรถขนขี้ครับนี่เป็นอย่างนั้นครับ บางคนก็ยังมีการพูดล้อเลียนนะนะฮะ เอ่อหน้าฝนก็ขนขี้หน้าแล้งก็ขนน้ำเหมือนกันครับผม <laughs> อันนี้เขาพูดหยอกล้อกันนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในอีสานบ้านเฮานะฮะก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเขามีแต่ มูลนิธินะฮะแย่งศพกันอันนี้คือแย่งขี้กันครับผมนะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดู <laughs> ขำๆก็แล้วกันนะฮะ แต่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกเฉี่ยวชนหรือว่าฝ่ายชนถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องราวของการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับไปที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็ เป็นอู่ที่ให้บริการนะครับ เรียกว่าเจ็ดวันเต็มครับนะฮะนี่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นอู่ใหญ่นะครับมีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้าโออาห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและขณะเดียวกันตอนนี้เขามีการเพิ่มการให้บริการนอกเหนือจากการเป็นอู่ซ่อมรถยนต์แล้วนะครับก็ยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรและก็รวมถึงเป็นตรอด้วยนะครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดทุกวัน สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสจัดการให้ท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งคุณนพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโทรสอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านมีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเรา และก็ตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปโคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นและก็รวมทั้งเลือกชนิดของเลนนะครับเลนกระจกเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive สามารถที่จะเลือกได้ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่เลือกได้ที่อุบลการแว่นครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่เยื้องๆกับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานี สำหรับผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลครับฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินซื้อของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio ซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดโดยเฉพาะผู้สูงวัยถูกใจนักแลซึ่งถ้าเผื่อต้องการสั่งซื้อปริมาณมากก็สั่งซื้อได้กับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม สมทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับ ซึ่งผมเองก็พกพาเป็นประจำมีทั้งขวดใหญ่ขวดกลางและก็แบบโรออนนะครับชอบแบบไหนจัดให้ครับกับทางด้านทีมงานของ Clean Radio ครับ